เป็นวัดที่เป็นที่พึ่งทางใจของนุกตลอดกาลเลย เราจะได้ขึ้นสวรรค์ มีแต่คนทักว่าเป็นคนญี่ปุ่น หนูเป็นคนไทยครับ สวัสดีค่ะนุกเองนะคะไอซ์สตอรี่วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันนอกสถานที่แบบนี้เลย เพราะว่าเราจะพาทุกคนมาไหว้พระ9วัดที่กรุงเทพกันนั่นเองค่ะ ใครที่อยากมาไหว้พระ9วัด แต่ไม่ค่อยมีเวลาดูคลิปนุกแล้วไปปรับแผนได้เลยนะ เพราะว่านุกอะจะจัดเรียงวัดแต่ละวัดเอาละแวกใกล้ๆใกล้เคียงกัน แล้วก็แบบมี story แล้วก็มีกิจกรรมอะไรพวกนี้ให้ทุกคนได้ทำนะ ใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นุกด้วยนะคะสำหรับคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนุกหลงๆเข้ามาแบบยินดีต้อนรับนะคะพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่วัดแรกกันเลยดีกว่าบ๊ายบาย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่วัดแรกกันเลยดีกว่านะคะทุกคน นั่นก็คือวัดสัน เฮ้ล้อเล่นนะคะทำบุญก่อนเด้อค่อยช้อปปิ้ง เอาจริงๆแล้ว ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในวัดไตรมิตรแล้วนั่นเอง ชื่อเต็มๆชื่อ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารค่ะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงใกล้ๆกับย่านตรอกโรงหมู ใครที่ขับรถผ่านมาแถวเยาวราชก็ต้องผ่านตรงนี้แน่นอน แนะนำว่าให้เข้ามากราบไหว้สักการะกันได้นะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลนั่นเอง ที่เดินวนไปมานี่ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคน เดินหาตรงที่เขาหยิบดอกไม้ธูปเทียนไม่เจอ รู้เลยนะว่าไม่ได้ทำบุญนานมาก จริงๆอ่ะนุกอ่ะอยากทำบุญ9วัดมานานมากๆแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยมัธยมเลย แต่คือพ่อแม่ก็ไม่ว่าง นุกก็เลยแบบว่าไม่ได้มีโอกาสได้ไปสักทีนะคะ เพราะว่าในหัวคิดแต่ว่าการทำบุญ9วัดเนี่ยต้องเดินทางลำบากมากๆแน่เลย เพราะว่าเราไม่มีรถเราจะไปยังไง นุกก็เลยลองวางแผนดูนะคะ แต่ละวัดที่นุกจะพาไป 9 วัดเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะ เดินทางแบบ 5 นาที 10 นาทีถึงอะไรประมาณนี้ จะได้ประหยัดค่ารถด้วยนะคะ แล้วก็เดินทางสะดวก แล้วก็ไปได้ครบ 9 วัดใน 1 วันเลย โดยแต่ละวัดที่นุกจะพาไปนะคะ ก็คือนุกคัดมาแล้วนะ ก็จะเป็นวัดที่มี story เป็นของตัวเองแบบสำคัญสำคัญเลยนะ แล้วตอนนี้นุกก็เข้ามาในอุโบสถแล้วนะคะ เข้ามาก็จะเห็นตู้เต็มไปหมดเลย เป็นตู้บริจาค นุกก็หยอดค่าน้ำค่าไฟทำบุญให้วัดไปนะคะ ส่วนที่เลิกลากไปมาก็คือกำลังสงสัยว่าแท่งอะไร <laughs> แล้วก็อ๋อทำบุญพระป่าหรือเปล่า เราก็เลยแบบว่าโอเค เดี๋ยวเอาแบงค์20แล้วก็เสียบไปนะคะ ทำน้อยแต่ทำนะ ทำด้วยใจ แล้วตอนนี้นะคะนุกก็กำลังจะพาทุกคนไปชมจุดสำคัญแล้วก็แบบเป็นที่เลื่องลือที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ มากันที่วัดนี้แบบไม่ขาดสายเลยนะ นั่นก็คือหลวงพ่อทองคำนั่นเองค่ะ เป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเลยนะ นั่นคือพระสุโขทัยไตรมิตรหลวงพ่อทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ เพราะถูกบันทึกลงกินเนสบุ๊กด้วยนะว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก สร้างจากทองคำแท้ 99.99% สุดยอดมากใครที่แบบมาวัดนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาสักการะแล้วก็ไหว้หลวงพ่อทองคำนะ ตอนนี้นะคะก็เดินขึ้นมาก็ใกล้จะถึงแล้วนะ จะเห็นว่าชาวต่างชาติมาถ่ายรูปกันเยอะมาก นี่ไงหลวงพ่อทองคำที่หนูพูดถึงนี่เขาก็จะเปิดนิทรรศการให้ทุกคนเข้ามานะคะ คนไทยเข้าฟรีเนาะส่วนชาวต่างชาติก็เสียค่าตั๋วนะคะเข้ามา แอบกระซิบว่านุกเกือบโดนเก็บค่าตั๋วแล้วเมื่อกี้ เพราะว่าเขาคิดว่านุกเป็นคนญี่ปุ่น แล้วระหว่างนุกลงมานะคะ นุกก็เห็นคู่รักคู่หนึ่งกำลังเซลฟี่กันเอง หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยไหมคะ เพราะว่าเราก็อยากให้เขาได้ภาพที่แบบสวยๆ ได้แบบเก็บเฟรมกว้างๆอะเนาะ เพราะว่านานๆเขามาเที่ยวทีอะเราก็อยากให้เขาได้ภาพสวยๆ อย่างเราคนไทยเรามาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เขานานๆมาทีอะเนาะ ภาพมันเป็นตัวแทนของความทรงจำอะเราก็อยากให้เขาได้ความทรงจำดีๆกลับไป ทีแรกเขาคิดว่าเราเป็นคนญี่ปุ่น แต่เราบอกว่าอ๋อ I'm Thai
แวะกินโค้กเย็นๆ เรากำลังจะเดินทางไปวัดที่2กันนะครับ เมื่อกี้มีแต่คนทักว่าเป็นคนญี่ปุ่น หนูเป็นคนไทยครับ
วัดต่อไปนะคะ วัดที่2ที่นุกกำลังจะพาไป ชื่อวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ เอาจริงๆเดินทางไม่ไกลเลย 3-4 นาทีก็ถึงแล้ว แต่ว่าจะเดินมาเราก็กลัวหลงนะคะ ก็เลยโอเค กระโดดขึ้นรถแท็กซี่มาเลย แล้วก็บอกว่าไปวัดสุทัศน์จ้า ราคาค่าแท็กซี่ครั้งนี้ก็อยู่ประมาณ 45 บาท ตอนนี้นุกก็ลงจากแท็กซี่แล้วนะคะ พี่เขาก็มาส่งเราด้านข้างวัดเนาะ ทีแรกอะนุกตกใจคิดว่าหลังวัดหรือเปล่าแล้วฉันจะต้องเข้าด้านหน้าทางไหน แต่ว่าอ๋อด้านหน้าจ้า ก็เดินเดินล้อๆไปเรื่อยๆ ทีแรกแบบเอ้ยด้านข้างไม่คุ้นเลย แต่ว่าพอเดินมาเรื่อยๆอ๋อประตูอยู่ด้านหน้าก็เดินไปเรื่อยๆเลยร่มรื่นมาก
ตอนนี้นุกก็ถึงวัดที่2แล้วนะคะ ชื่อวัดสุทัศน์ค่ะ วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดเนี้ยคือนุกอะอยู่ใน list ที่ตั้งใจมาเลยนะ เพราะว่าคือเจ้าอาวาสเคยให้พระนุกมา2องค์นะ เดี๋ยวนุกหยิบให้ดู นี่คือแบบตอนนั้นนุกมาช่วยงานแล้วก็ได้มานะ คือนุกดีใจมาก ก็เลยจะกลับมาไหว้อีกนะคะ
วัดสุทัศน์เทพวรารามส่วนหนึ่งนะคะ ที่นุกได้พาทุกคนมา เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าวัดนี้นะคะ ถ้ามาไหว้สักการะแล้ว จะทำให้วิสัยทัศน์ของคุณนะ กว้างไกล แล้วก็จะทำให้คุณนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูดมากขึ้น ไปไหนก็จะมีแต่คนรัก แล้วก็วัดนี้นะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่1ด้วยนะ ถึงวัดที่ 3 แล้วนะคะ นั่นก็คือวัดสะเกตภูเขาทอง แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่าภูเขาทองเนี่ยสมัยสร้างกรุงใหม่ๆ เป็นจุดที่สูงที่สุดในกรุงเทพเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแบบพวกคอนโดตึกอะไรอย่างนี้ที่สร้างมาก็สูงกว่านี้นะคะ แต่อันเนี้ยคือแบบสมัยสร้างกรุงใหม่ๆเลยนะที่แบบสูงที่สุด
เราพร้อมแล้วขึ้นไปเลย
และตอนนี้นะคะก็พร้อมที่จะขึ้นสวรรค์กันแล้ว เอ้ยไม่ใช่ขึ้นภูเขาทองกันแล้วนะคะ เดินไปเลย 344 ขั้นนะนี่ ขั้นบันไดมันไม่ได้สูงมากนะ มันค่อนข้างที่จะแบบโหลดเตี้ย เดินไปแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เพราะว่าถ้าเกิดแบบขั้นบันไดสูงมากเราว่ามันค่อนข้างจะเมื่อยเลยนะ แต่อันนี้แบบขั้นบันไดออกแบบมาได้ดีมาก
เชื่อไหมว่ามาที่นี่ตั้งแต่เด็กอะเพิ่งเคยเคาะอันนี้ครั้งแรกเลยเคาะ3ครั้งถูกไหม เราจะได้ขึ้นสวรรค์ ตอนนี้เขาน่าจะได้ยินแล้วแหละว่าเรามาป่วนที่นี่ <laughs> เหลืออีกกี่ขั้นไม่รู้ที่เราต้องขึ้นไปข้างบน เอาแป๊บซี่
อันนี้กำลังสงสัยว่าเขาหม่งกันยังไงทุกคนคอมเมนต์มาบอกทุกทีหม่งกันแบบว่าตามนักษัตรเหรอ คือเพิ่งมาสังเกตว่ามีลายนักษัตรด้วย นี่ก็จะเป็นแบบปีเกิดต่างๆนะคะ มีปีเถาะปีมะโรงนี่มะโรงก็จะเป็นปีเกิดนก
น้องปีเกิดนกปีมะโรง
ตอนนี้นะคะนุกก็มาขอพรยกช้างนั่นเอง ผู้หญิงก็ให้ใช้นิ้วกลางมือขวา ส่วนผู้ชายก็ให้ใช้นิ้วก้อยมือซ้ายนะ ก็ทำจิตใจให้นิ่งนี่ นิ้วกลาง นิ้วกลาง ฮึบ ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเอง แอบหนักอยู่นะ แต่ก็ mission complete ค่ะ ขอพรเป็นไปได้ด้วยดี งั้นก็เสี่ยง CMC ไปเลยสิคะ เอาให้รู้ให้ชัดไปเลยว่าวันนี้ดวงฉันดีไหม ได้เลข9นะคะทุกคน ทำบุญ9วัดเจริญก้าวหน้าไปเลย นี่ก็มาหยิบอ่าน อุ้ยลุ้นกรี๊ดแตก จะบอกว่าดีมาก ใบนี้ดีมาก ดีมาก ดีมาก ดีมากมาก เก็บไว้หลังเคสโทรศัพท์อะตอนเนี้ย ดูคลิปนี้รู้เลยนะคะ ว่าไม่ค่อยมูเตลูมูเตใจเท่าไหร่เลย
ฝนตกไม่รู้ทุกคนเห็นไหมเดินลงจากภูเขาทองยังไงเนี่ยคนเห็นไหมฝนตกจริงๆนะ ลงมาจากภูเขาทองแล้วนะคะ เมื่อกี้ฝนตกแล้วตอนนี้ก็คืออากาศอบอ้าวมาก เดี๋ยวเรากำลังจะไปวัดที่ 4 กันแล้วนะคะ ชื่อวัดราชนัดดานะ นัดดาแปลว่าหลาน ส่วนราชก็คือแบบหลานของพระราชานะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า นึกว่าจะนั่งตุกๆแหละ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลกันมากเนาะ ถึงแล้วนะคะวัดราชนัดดาเมื่อกี้อุ้ยฟ้าสวยมากคือฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้แล้วฟ้าก็สวยมากๆเลยนุกเพิ่งเคยมาวัดนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่า วัดที่เราจะไปเป็นวัดที่ 5 นะคะ นั่นก็คือวัดเทพธิดาค่ะ เป็นวัดที่สุนทรภู่เคยมาบวชด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่นะคะ แต่ว่าปิดก็เลยอดเข้านะ เดี๋ยวเราไปวัดที่ 5 กันเลย ทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดที่ 6 แล้วนะคะ คือเมื่อกี้นุกพูดผิดว่าเป็นวัดที่ 5 นะ จริงๆ วัดที่ 6 แล้วนะคะ เราได้เดินทางข้ามมาฝั่งธนนะ เพราะว่าเราจะไปจบท้ายด้วยวัดปากน้ำเพราะนุกจะไปถวายสังฆทานนะคะ คืออีก 4 วัดหลังเนี่ยจะเป็นวัดฝั่งธนทั้งหมดเลย คือวัดแถบฝั่งธนมีวัดดังๆหลายที่เลยนะ เช่น ตรงนี้นี่เอง คือวัดอะไรทุกคน วัดระฆังนะคะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ เราไปไหว้พระกันเลย ประจำวันเกิดของหนูคือปางหน้าปก ตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่ 7 แล้วนะคะ ชื่อวัดอรุณค่ะ หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละจากด้านหลังนุกนะ คือวัดอรุณเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะป้าเดี๋ยวเราไปไหว้พระแล้วก็พาทัวร์สถานที่กันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่ 8 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปวัดที่ 9 แล้ว ตอนนี้เราอยู่วัดที่ 8 ก็คือวัดกัลยาณมิตร เย้ ทุกคนวัดสุดท้ายแล้วนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองคือเป็นวัดที่ใกล้กับโรงเรียนเก่านุกมากเลยนะ คือวัดนวลเนี่ยโรงเรียนวัดนวลมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วนุกก็จะชอบเดินเลาะมาวัดปากน้ำนะวัดปากน้ำอ่ะที่นุกตั้งใจมามากๆเลยนะเพราะว่าเป็นวัดที่เป็นที่พึ่งทางใจของนุกตลอดกาลเลยคือทุกคนก็ต้องมีที่พึ่งทางใจถูกไหมของนุกก็จะเป็นพ่อแม่แล้วก็วัดที่นี่นะคะเพราะว่าเวลานุกเครียดหรืออะไรเงี้ยนุกก็จะหลับตานั่งสมาธิแล้วก็นึกถึงพระแก้วมรกตนึกถึงวัดนี้นะเพราะว่าเป็นตั้งแต่มัธยมแล้วนะเพราะว่าเวลาเครียดอะไรเงี้ยด้วยความที่มันใกล้โรงเรียนนะนุกก็จะมาที่นี่บ่อยนุกก็เลยผูกพันกับวัดนี้นะคะก็เลยแบบจะชอบมาทำบุญมาไหว้พระไม่ต้องทำอะไรก็ได้ขอแค่แบบมานั่งเฉยๆที่วัดนี้นุกก็รู้สึกสงบรู้สึกหายเครียดรู้สึกแบบทุกอย่างที่มันอยู่ในใจมันค่อยๆแบบละลายหายไปอะแล้วมันดีขึ้นนะมันแบบเหมือนยาฮิวใจนะวันนี้เราก็เลยจะมาถวายสังฆทานด้วยนะคะไป วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอให้อิ่มบุญอิ่มบุญกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย